สวัสดีค่ะทุกคน สั่งไป100 กล่องมาก่อนนะ1 กล่อง มาแล้วเราก็แกะเลยนี่นะ
มาแล้วลูกจ้า
สั่งไป100มา1 กล่อง มาแล้ว เขาคงแบบว่ากลัวเราไม่ได้ลุ้นไง
ลุ้นก่อนหนึ่งกล่อง
ลุ้นกล่อง1 กล่อง ว่าอีก99 กล่องอยู่ใส หายไปใส่99 กล่อง
ต้องสุ่ม โอมนะโมพุทธายะ
โอมเดี๋ยว โอม
เล่นของค่ะกล่องเดียวก็เล่นของค่ะ
ทำไมไม่เหมือนชาวบ้านล่ะเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
อันนี้ไม่เห็นเขาได้กันนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอาแมส เอา อัดดีๆสิมัวแต่โอ้
<laughs>
ให้เห็นนี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่
อ่า
โอ้ยมัวแต่มาดูของรางวัลอยู่ซ่าน
<laughs>
อีกแล้วอุ้ย
หนูชอบ
หนูซื้อต่อได้ไหมพี่เก๋
มึงไม่ต้องเลยมีอีกเป็นตับ
อีก 99 กล่อง
อีก 99 กล่อง
หนูขอซื้อต่อ
มาแล้ว เป็นกล่องเลย
ห่อนี้
คอลลาเจน นึกว่ากล่องไอโฟนใหญ่ๆ
อุ้ย
อุ้ยไม่ใช่คอลลาเจนกาแฟพี่เก๋
เอ๊ะคนอื่นไม่เห็นได้เลยนะแบบเนี้ย
Coffee พิมรี่ Coffee
สำหรับเพื่อนเพื่อนเพื่อนรัก
28 ซอง
หมดแล้ว
อันนี้ไงพี่เก๋บอกอร่อย
อันนี้อร่อย
เห็นไหมเนี่ยกล้องเห็นไหม
อร่อยค่ะเห็น เห็นฮอตโต๊ะอ่ะ
หมดแล้ว
โอเค
เฮ้ย
ดูดิเผื่อมีแผ่นรองอยู่ข้างล่าง
ของคลิป ของคลิปอยู่ข้างหลังมีเป้าวะ
<laughs> มันอยู่ในท้องในโบเปล่า
อย่างนี้มีเป้าวะไม่มี
ไม่มีโอเคบ๊ายบาย
เดี๋ยว
นั่น ไอ้ยัง
อ๋อเขาจะทรงอยากรู้ อันแรกเลย
อ๋อ
Product name เอา
กาแฟ
<laughs> ทิมรี่กาแฟ1ก็คือ690 บาทใหญ่ๆเบิ่มๆอันนี้
อือฮะ
พิมรี่ไฟเบอร์แอปเปิลอันนี้อร่อยนะ
ใช่พี่เก๋บอก
390
690 ค่ะ 390ก็เอาโปรไอ้นี่โรยมาให้เนาะ
390
ผักอบกรอบ ตาแม่อีพริม100 กรัม110 บาท
อืม
หน้ากากอนามัย 3D 30 บาทด้วยเหรอเนี่ย
ใช่
ว้าว
อุ้ย
ราเมง
ราเมงคุมาโมโตะ spicy 45 บาทโห
โอเค
รวมเป็น 1,265 บาทค่ะ
ตบมือค่ะ
ตบมือหน่อยค่ะ แล้วเราก็รออีก
99 กล่อง
99 กล่องนะคะ ขอบคุณเพื่อนรักให้มาเยอะจังเลย